สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่จะสาธิตวิธีการเพิ่มห่วงเวลาเราทำงานนิตติ้งนะคะ วิธีการเพิ่มห่วง กรณีที่เราขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกสมมตินะคะ ว่าเราขึ้นมา 80 ห่วง แล้วเราต้องการขยายตัวห่วงเป็น 90 อย่างนี้นะคะ ถ้าเราถักหมวก เราก็เอาตัวจำนวนห่วงที่เราต้องการตั้งนะคะ 90 นะคะ ลบ 80 80 เป็นตัวที่เราเริ่มจำนวนห่วงที่เราต้องเพิ่มก็คือ 10 นะคะ แล้วเราก็เอาจำนวนห่วง 10 ที่เราได้เนี่ยค่ะ ผลต่างที่ได้นี่เนี่ยเอา 80 ตั้งหารด้วย 10 เราก็จะได้ออกมาว่าทุกๆห่วงที่ 8 เราจะต้องเพิ่มห่วงเพื่อให้การเพิ่มห่วงมันเฉลี่ยทั้งหมดออกมาเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีเพิ่ม เดี๋ยวพี่สาธิตวิธีเพิ่มนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ ถ้าเรานับจำนวนห่วงเสร็จแล้วมันมาตรงกับตรงที่เป็นห่วงนิด อันนี้ห่วงนิดนะคะ อันนี้ห่วงเพอ วิธีเพิ่มที่ห่วงนิดนะคะ วิธีที่เพิ่มแล้วง่ายที่สุดก็คือการถัก knit front กับ back นะคะ K F B นะคะ knit front ก็ถักแบบนี้ค่ะ knit ปกติ นี่นะคะ ถ้าใครดูหมวกนิตติ้งกับพี่จะเห็นว่าพี่ชอบเพิ่มวิธีนี้ พอ knit front เสร็จนะคะ ยังไม่ปลดห่วงนะคะ เราบิด แล้วเราก็ถัก back แล้วเราค่อยปลดห่วง อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งห่วงมันจะถักได้2ครั้ง ทีนี้เรามาดูว่าถ้าห่วงมันเป็น purl ล่ะ เราจะเพิ่มห่วงยังไงนะคะ ห่วงเป็น purl เราก็ถัก purl เนี่ยค่ะ ถักขึ้นมาเป็น purl พอถัก purl เสร็จแล้วเหมือนเดิม ยังไม่ต้องปลดห่วงออก เราแทง knit ลงไปข้างหลัง พอ purl เสร็จนะคะ ปัดไหมไป แล้วแทง knit ค่ะ อันนี้เป็นวิธีถักที่เพิ่มที่หลักนะคะ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีแรกที่พี่ทำให้ดูคือเพิ่มโดยการถักข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ อีกวิธีหนึ่งคือเกี่ยวไหมขึ้นมา เรามาดูนะคะว่าถ้าห่วงเราเป็นห่วงนิด เราจะเพิ่มห่วงโดยการเกี่ยวไหม เราเกี่ยวยังไง เกี่ยวแบบนี้ค่ะ เกี่ยวโซ่ขึ้นมา ขึ้นมาด้านซ้ายเห็นไหมคะ แล้วเราก็ถักนิดนะคะ อันนี้เพิ่มที่ห่วงนิด ทีนี้ถ้าต้องการเกี่ยวไหมแล้วเพิ่มที่ห่วงเพอจะทำยังไง โดยการเกี่ยวนะคะ เราก็เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ เอาไหมใส่ขึ้นมา แล้วเราก็ถักเพอสองห่วงที่หลักเดียวกัน นะคะเราก็จะได้ละวิธีเพิ่มห่วง อันนี้พี่เพิ่มให้ดูนะคะอ่ะมาดูใหม่ มาดูวิธีแรก K F B นะคะ knit front and back knit front ยังไม่ปลดห่วงนะคะ บิด ต่อด้วย knit back อันนี้เรียก KFB หลอก purl นะคะ purl front ปัดไหมไปค่ะ แล้วก็ knit back มันก็จะเป็นการเพิ่มที่ห่วง purl อย่างนี้ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นการเกี่ยวโดย เป็นการเพิ่มโดยการเกี่ยว เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เกี่ยวห่วงขึ้นมา วางข้างบน ถัก knit สองห่วง นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น purl เราก็ถัก purl เกี่ยวขึ้นมานะคะ เกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวห่วงขึ้นมา เอาไหมมาข้างหน้า ถัก purl อันนี้เป็นวิธีเพิ่มหลักนะคะ ก็ลองดูว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ แต่ว่าเวลาเราคำนวณอย่างที่พี่บอกเนาะ เอาจำนวนที่เราเริ่มต้นนะคะจำนวนที่เราต้องการตั้ง 90 คือจำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่ม จำนวนที่เราเริ่มคือ 80 90 ลบ 80 ได้ผลต่างก็คือ 10 นะคะ เราเอาตัวที่เราเริ่มตอนแรก 80อะค่ะตั้ง แล้วเอา 10 หาร เราก็จะได้มาว่าทุกๆหลักที่ 8 แล้วเราเพิ่ม เดี๋ยวเพิ่มให้ดูทุกๆหลักที่ 8 เวลาเราถักนะคะ อันนี้สมมุติว่ามันเป็นลายปกติเรา ถ้าลายปกติเราเป็น knit เราก็ถัก knit ลายปกติเราเป็น purl เราก็ถัก purl นับนะคะ 2 แล้วนะ 3 นะ 4 หลักที่ 5 6 หลักที่ 7 ทุกๆหลักที่ 8 เราจะเพิ่มก็คือหลักเนี้ย หลักที่ 8 เราจะเพิ่มวิธีไหน เพิ่มวิธี purl front and knit back นะคะ ก็ลองดูว่าแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ หวังว่าจะทำได้นะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ คุณถามมาพี่ตอบให้นะคะ วิธีเพิ่มห่วงค่ะ